สวัสดีครับท่านผู้ชม ป้าเมื่อนี้วิถีไทยบ้านท่าแฮ่ครับ มายืนอยู่บริเวณแถวแถวริมหนองหารครับ เบิ่งบรรยากาศ พบค่ำ ป้า โท เบิ่งนู้นี่ท่านผู้ชมท้องฟ้าครับ ไปโท สีทองเหลืองอลามครับ สะท้อนลงไปในพื้นน้ำกะครับ เห็นบ่ชาวประมงก็กำลังสิออกไปหาปลาครับใส่มองใส่หยังผู้ อยู่ผู้ครับท่านผู้ชม พุ่นแหละบักตีหนึ่งตีสองพุ่นแหละ จังมาครับ มาเบิ่งอ้อมๆท้องฟ้า รอบๆครับท่านผู้ชมเอ้ย ผู้ ฝนนี่ก็ มีหยิบๆได้ตอนกลางเว้นครับหยิบๆแต่ว่าตอนนี้ก็คือสี หยุดตกเนาะครับเนาะหยุดตกแล้ว ปาโทบรรยากาศครับ เสียงเขียดเสียง เขียดเสียงหยังเนาะครับเนาะ ปา โทพูนะ บ่ ท้ายแล้วท้ายแล้ว มาเบิ่งบรรยากาศรอบๆทุ่งนาบัดนี้ ให้มันมีหลายบรรยากาศ ตีมาสามหมายแล้ว สี่หมายแล้วมิดจัด มาเบิ่งท้องฟ้า ปา โทครับท่านผู้ชม มันอยากลีลี่อยู่เนาะ เอาโธ่พี่น้อยเพิ่นเว้า ตีแล้วแม่เพิ่นว่า ปาโท ครับ บรรยากาศท่านผู้ชมเอ้ยผมงามขนาดครับ สำหรับพี่น้องป้องปายที่ไปอยู่กรุงโทษกรุงไทยเนาะ บรรยากาศแบบนี้ ทองให้ทองนาเสียงกบเสียงเขียดครับห้องก๊อดก๊อดแก๊ดแก๊ด เบิ่งนู้นนี่ครับ บรรยากาศ ยามแรงๆไป สูดอากาศบริสุทธิ์ครับ สูดเข้าไปแห้งๆนี่ ออกซิเจนล้วนๆครับ ไล่กลิ่นควัน ไล่เสียงรถเสียง แต่ปลมเต้นเต้นเต้น มีแต่เสียงนกเสียงสกุณา เสียงกบเสียงเขียดครับบรรยากาศท้องให้ท้องนาริมหนองหานครับ พี่น้องที่อยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่เมืองนอกเมืองนาก็คือสิมีอยู่ แต่ว่าบรรยากาศแบบตะวันพบค่ำนี่แต่มันก็สิคนละบรรยากาศเนาะครับเนาะ อยู่พี้พัดบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาเด้ อยู่พี้ เบิ่งนู้ผู้ป่าเข้าทั้งผู้ครับท่านผู้ชม เข้าสุกแล้วก็มีครับ โถ่ ไป ไป ก็คือสิมืดแล้วแหละมื้อนี้เนาะครับเนาะ มาท่านผู้ชมมาเบิ่งยามพลบค่ำนี่แหละ เบิ่งนู้นนี่เฮือของชาวประมง เอา ก็เอาไว้พบกันในโอกาสต่อไปเนาะครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศริมหนองหารตะวันรอน ป๊าดโธ่ แสงมันสะท้อนครับ เบิ่งนู้นที่บรรยากาศ เอาไว้มื้อนี้ให้โชคดีมีแฮงนะครับ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปครับ คนเฮาก็มีขึ้นมีลงคือพระอาทิตย์นี่แหละ ท่านผู้ชมเอ้ย อย่าไปคิดหลายครับ คนเฮานะ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม